ไม่งั้นเดี๋ยว
ไอติมไข่ผำนะคะ
ขอบคุณค่ะ
มีวิตามินเยอะนะคะ อยู่หน้าคณะวิศวะ
น้องมันมีแบบว่าที่หมดอายุนานกว่านี้ไหม
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่มี
ใช่
กี่ถ้วยคะ
หนึ่งค่ะ
ได้นะคะเดินผ่านไปผ่านมาถ้าเมื่อย
น้องเขียไข่ผำ
ได้นะคะ
บริษัทไข่ผำเนอะอ้าวไม่ใช่ นี่ไอติมไข่ผำได้มาแล้ว
ทีนี้สองอันใช่ไหมครับเดี๋ยวได้ครับเดี๋ยว
ได้ค่ะ อันนี้ไอติม freeze dry ไข่ผำลองชิม อืม อืม เบสเป็นไอติมกะทิก็จะหวานๆหน่อย
อ๋อไอติมอันนี้ถ่ายรูปได้เลย